โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jock Channel นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาลองเล่นแผนนี้เลยนะครับผมแผนนี้นะครับดูซิว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำแต้มได้หรือไม่นะครับเนื่องจากเราปรับเปลี่ยนแผนนะครับผมก่อนหน้านี้นะครับเราเคยแบบเราเคยเห็นแบบจานลงคลิปเมื่อไหร่ก็จะเจอแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับวันนี้นะครับเราจะเล่นแผนนี้นะครับกองหน้าคู่แล้วก็ใช้ Quick Counter ด้วยนะครับผมซึ่งแผนนี้เนี่ยผมแทบแบบไม่ไม่ไม่ได้เล่นเลยนะครับผมเล่นแต่แผน สี่ สอง หนึ่ง สามนี่แหละครับผมก่อนจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ มาครับอ๋อจะเจอกับอันดับ ห้าหมื่น นะครับก็วันนี้เราจะชนะได้หรือไม่นะครับแผนเราก็นี่ครับอย่างที่เห็นนะครับผม สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ เอ เอ็ม เอฟ เราใช้สามตัวนะครับผม กองหน้านะครับเราใช้เคียซ่าต่ำนะครับ ก็ตัวนี้เราจะปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับก็ให้เหลือ เอ เอ็ม เอฟ สองตัวนะครับก็เอาไว้แบบหลบต่ำบ้างนะครับผมก็สำหรับเฟเดเฟเดริโกเคซ่านะครับเราจะตั้งเป็น เอส เอส นะครับให้เล่นต่ำกว่าโรมานิเก้นิดนึงนะครับเพื่อแบบเขาจะหัดเหลี่ยมปั่นโค้งๆได้นะครับผมสำหรับคู่ต่อสู้เราก็ประมาณนี้นะครับ แผนที่เราแบบเคยเล่นมาก่อนนะก่อนหน้านี้นะครับ ก็ถามว่าจะสู้ได้ไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่านี่ครั้งแรกเลยนะครับครั้งแรกที่เล่นนะครับ quick counter ด้วยหลังลอยแน่ๆเลยดูทรงละจบละดูทรงแล้วจบตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมแล้วอืมไม่น่าไหวหรอกผมว่านะ มาท่านผู้ชมครับ วันนี้ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Hello, everybody, and welcome to today's match.
เดี๋ยวจะว่าวันนี้เนี่ยครับ คือมันผิดปกตินะครับเพราะว่าผมไม่ไม่ไม่เล่นเลยแผนนี้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับดูซิว่าวันนี้เราจะทำได้หรือไม่นะครับมาเกมเริ่มนะครับโยฮันครับจังหวะนี้เปดรีครับเฮ้ยโยฮันครับมาไปโอ้โหอ้าวชิบหายแล้วจังหวะนี้หลุดเดี่ยวแล้วยิงโอ้โหยังติดเซฟอยู่ครับแม่โชคดีครับเกือบไปแล้วใจโอ้โหแม่งใจยังติดอีกเอานะครับจะโดนลูกสองหรือไม่โอ้โหทะลุช่องไม้ลำนาด้วยโอ้โหแล้วยิงถึงเสาครับแม่ดูจังหวะนี้ครับโอ้โหแม่งเพิ่งเริ่มเกมนี้เกือบโดนแล้วนะโอ้โหเกือบโดนสองสู่เลยไว้ด้วยสองสองโอกาสของมันอ่ะโอกาสทองอ่ะเกือบโดนไปบอลอยู่ฝั่งเราต่อเบนไว้ครับ มงตั้งสวยไหลมาเคซ่าซ้ายลงแหวกไปเองครับ ลูกนี้โอ้โหเสียบอลไปชิบหายแล้วเสียเสียบอลเมื่อไหร่โดนโต้ทันทีนะครับ โดนโต้ทันที แล้วลูมินิเกปางด้านในเกียร์ไปก่อนครับมงตั้งมาโอ้โหไม่ถึงเพื่อนด้วยยังไม่แย่งได้อยู่ครับเฟเดริโกเคซ่า เคซ่าเลือกตรงกลางครับไปโอ้โหเละ เนี่ยเราไม่เข้าใจในการแบบการเคลื่อนที่ของนักเตะเราอะเพราะว่า ครั้งแรกที่มาเล่นเนี่ย มันแบบอาจจะมึนๆหน่อยนะครับอืม เปดรี ผมว่าทั้งเกมเดียวสู้เขาไม่ได้หรอก เปลี่ยนแผนแบบ ยังไม่เข้ามือไงไปโอ้โหสวยจัดลูกนี้ไหลไปขวาครับเบนไว้เบนไว้เปิด เปิดโอ้โหอยากมาติดครับโอ้โหยังได้เตะมุมอยู่ครับ เฮีย เปลี่ยน เปลี่ยนปุ๊บโอ้โหแย่เลย เกมแย่เลยอะ ต้องเอาโรเบโตคาร์ลอสแล้วต้องเอาแบบ พวกที่แบบเตะแรงๆอ่ะเปิดมันจะโค้งหัวมันจะมุดเข้าหัวเว้ย เปิดมาสวยครับลูกนี้ไม่มีตัวประกบเรียบร้อยครับโอ้โห นี่นะครับในเกมสู้ไม่ได้เราเอาเตะมุมดีกว่านะครับขึ้นนำไปก่อนเลยครับ โอ้โห ถ้าไม่ได้เตะมุมนี่คือแบบ สู้แทบไม่ได้เลยนะบอลอยู่ทางฝั่งเขาตลอดเลย มาครับเรานำก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ โหเพิ่งยี่สิบนาที เพิ่งยี่สิบนาทีนะครับ บอลยังไม่จบนะครับ โยฮันครับ เนี่ยดูดิรับบอลยากจัดโยฮันครับแหวกไปเองแล้วหูยเกือบ ไป โรเบโตคาร์ลอสไหลไหลไหลโอ้โหแม่งช้าสตีเฟนดักได้ อาโน อาโนไหลมาตรงกลางอาชิบหายโยฮันครับไหลมาช่องนี้โอ้โหจบเลย โหมันหลุดง่ายๆว่ะ ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับเกมแรก ในรอบ กี่ปีวะเนี่ยเล่นแผนนี้ ก็แทบไม่เคยไม่เคยแบบไม่ไม่เคยได้เล่นนะแผนนี้บอกไว้ก่อนนะ คือ เออรูปแบบมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วอะ เราไม่ถนัดเออ ไปเล่นต่อครับ โหผมว่าผมแย่ว่ะในเกมนี้ สวยดาวิด หักไปซ้าย คืนใหม่สวย ตรงกลางหักข้อสวยโอ้โหจ่ายไปติดครับ เกซ่าปั่นเลยครับจังหวะนี้โอ้โหยังเซฟครับ แม่ มึงเซฟได้ไงวะเนี่ย ไปตรงกลางสวยดาวิดแตะหนึ่งจังหวะแล้วยิงโอ้โหไม่ยิงไม่ได้ครับโอ้โหนี่ยังไงจะโดนสวนแล้วกู ลูมินิเก้โอ้โหแล้วแหวกไปดื้อๆครับลูมินิเก้ กระชากไปต่อเหรอโดนเสียบไปดิ สวยยังได้อยู่ ไปไปลุง ไปไม่ได้ครับจังหวะเมื่อกี้มันมันมันเสียจังหวะ เราเราไม่ดูไง
Two added minutes has been indicated.
เราคิดจะ จ่ายอย่างเดียวจะเอาประตูให้ได้อะ เอาละครับทดเวลาสองนาทีครึ่งแรก โอ้โหแล้วจ่ายมาช่องนี้แล้วเปิดมาสวยครึ่งแรกจบไปแล้วนะครับคุณดู เรายังรอดเว้ย ไม่โดนลูกสองเว้ย เนี่ย การครองบอลเราจะหายไปเลยนะครับเนื่องจากว่าเราเปลี่ยนแผนนะครับ
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
เปลี่ยนแผน เป็นสี่ สองสองเพราะว่าแผนนี้มันเป็นการ มันเป็น แผนที่แบบ
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
โต้กลับไงมันไม่ได้แผนแบบ ต่อบอล เออเวลาเราดักบอลปุ๊บเราจะสวนกลับแบบ เออแบบแบบไวอ่ะเออแผนนี้เลยนะครับแต่ว่าผมเล่นไม่เป็นนะขออภัยคนดูด้วยนะครับก็มาลองเล่นให้ ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับว่าเฮ้ย ถ้าเปลี่ยนแผนนี้คือแบบมันจะมันจะโหดกว่าโดนเออมันจะโหดเหมือนเหมือนเหมือนตอนที่แบบเล่นแผนสี่สองหนึ่งสามไหมอะไรประมาณนี้นะครับก็จะโชว์ให้ดูอะครับว่ามันโหดจริงไหมคนนี้ อืมระดับอาจารย์เนี่ยมันโหดจริงไหมก็ เอาง่ายๆอ่ะจะให้ได้เล่นทุกแผนเลยนะครับ ก็วันนี้แผนสี่สองสองกว่านะครับ มา ครึ่งหลังนะครับมา ครึ่งหลังเราเล่นต่อนะครับ เบนไว้ เนี่ยโอ้โหเล่นจ่ายไปติดครับโอ้โห ลืมไปครับนึกว่าเล่นสี่สามสามครับ ไปมาลูกนี้ก็เราก็ดักได้โอ้เอาชิบหายละเปดรี โยฮันครับ เอาแหวกไปเอง แหวกไปโอ้โหชิบหายมึงติดบล็อกสวย จะสวนครับ ยังสวนไม่ได้ ไหลไปสายหุ่นเอาติดเบดี้สวยครับ มันนวลน่วงด้วยนะครับเกมนี้โอ้โห มันเล่นแบบอย่างนิดนึงโอ้ยโอ้โหมันไม่ลองยิงว่ะ ดีเลย เบิร์นสวย เมสซี่ เบรกไปก่อนครับหมุนตรงกลางชิปเนมเนมโอ้โห มึงชิปอะไรไปตรงนั้นวะ ลูมินิเก้ครับลูมินิเก้ปาไปตรงกลางสวยครับโดนดักได้
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
จะสวนแล้วครับ จังหวะนี้สวน ไหลมาเนย์มาร์จูเนียร์เนย์มาร์จูเนียร์ลูกแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยังติดเซฟครับ ยังได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าว่าเราได้ประตู ครึ่งนำเลยเราจะ อันนี้หน่อยนะครับผมสร้างความกดดันให้เขานะครับอืม มาเตะมุมครั้งที่สองเกมนะครับ มาครับโอ้โหแล้วเปลี่ยนคนผิด โอ้ยเราจะเอาโรเบโตคาร์ลอสนะครับเปลี่ยนผิดครับขออภัยเปิดลูกเรียบมาลูกนิ้วหืมไม่แรงเท่าไหร่ครับไม่โดนหัวด้วย โอ้ แล้วจ่ายมาโอ้โหสิชิบหายละโมฮัมเหม็ดกระตุก ซาร่าครับ ซาร่าจะแหวกไปเองเอาส่งมาได้ด้วยครับ จะแหวกไปไหนครับชิปมานี่ไงจะสวนแล้วครับดูเราจะสวนแล้วนะ ไปทำชิงสวยเบิร์นยาวโอ้โหไม่หลุดว่าติด ซาร่า โยฮันครับครับแหวกไปเองลูกนี้โล่งๆเลยครับโล่งๆแล้วโอ้โหไม่ยิงซ้ายครับ จะหันข้อยิงขวาครับสวยดิอย่างนี้แล้วไหลมาลุงไม่ได้เก้อีกละลุงไม่ได้เก้ลุงไม่ได้เก้หลุดลุงไม่ได้เก้ยิงโอ้โหยังติดขาแม่ ยังไม่ออกครับเบนไว้เปิดอีกทีมงเช็คโอ้โหเลยไปหมดครับ โอ้โห เสียดายลุงไม่ได้เก้หลุดเดี่ยวเลยโอ้โหแล้วเจ็ดสิบไปด้วยครับนาทีเจ็ดสิบไปด้วย ไม่งั้นเราแบบ โล่งหน่อยครับถ้าได้ประตูเมื่อกี้ครับโอ้โห โหนาทีเจ็ดสิบ ชิบหายแล้วโอ้โหไม่มีใครดักเลยจังหวะนี้โอ้โหแล้วแหวกไปเองคนเดียวดื้อๆลูกนี้ดูสกัดมาจิ้มนิดนึงครับ จะสวนอีกแล้วครับ สวนได้ไหมวนมาก่อนจ่ายมาตรงกลางสวยครับทำชิงกับลุงสวย ไหนฝากบอลหน่อยดิโอ้ย เอาเลยจังหวะนี้สวยครับลุงเมนิเก้สกัดมาได้แล้วขวายิงเรียบร้อยครับโอ้โห สวยลูกนี้สวยครับ เอาเลยครับเวลาจะหมดแล้วนะครับผม เนี่ยต้องแก้เกมแล้วครับแปดสิบห้านาทีเราต้องรักษาเวลาให้ได้นะครับ เอาเลยครับเขาจะแก้เกมยังไงนะครับเหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับคุณดู เราจะแบบ รักษาเวลาให้มันแบบ ให้ให้บอลอยู่กับเราได้มาก ได้มากขึ้นนะครับ นี่ต้องเปลี่ยนตัวก่อนนะครับ <coughs> จบละจบละ ถ้าจบเกม
Substitution on the field,
จบเกมนี้นะครับก็จะ
number twenty,
เพิ่ม เอ่อเพิ่มแต้มเป็น
Karl-Heinz Rummenigge. Number fifteen,
น่าจะขึ้นเลยล่ะ
Johan Cruyff.
หนึ่งพันหกร้อย อ่ะ
Number nine,
สวยครับ
number eleven,
มันสะดุดมาโอ้โหหลายตาแล้วครับเมื่อวานแพ้ยับ
Mohamed Salah.
แพ้เสมอแพ้เสมอครับเมื่อวาน
Coming on the field, number fourteen,
สวยครับสวยไหล
Alphonso Davies.
ช่องนี้สวย
Number twenty-three,
ยังยังโอ้โห
Rafael van der Vaart. Number seven,
ตัว
Jonathan David.
ตัวไม่ไหววะ
Number twenty-one,
แล้วยังไงกรรมการ
Rodrigo.
กรรมการเวลากรรมการเคลียร์
Substitutions taking place.
สวยครับจบเกมนะครับโอ้โหทำได้ครับ บอกแล้วนะครับ The King of eFootball นะครับ jaanjock เป็นไง แผนไหนก็ได้หมดนะครับอืมเกมหน้าคนดูจะให้เล่นแผนไหนต่อครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
Hello attendees, this is the Lost Children announcement.
ผม
A boy in a yellow t-shirt kindly make his way to the information center.
ก็กองหน้า คู่ในวันนี้ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ โชว์ประมาณนี้ดิแต่ว่าการครองบอลคือแบบ มันมันอาจจะน้อยนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่เล่นการต่อบอลนะครับเพราะว่า เราเล่น quick counter สวนกลับอย่างเดียวนะครับแผนนี้นะครับบอกแล้วนะครับโนหนึ่งของแท้ มาเรามาดูแต้มดีกว่านะครับทุกคน เราจะได้แต้มเพิ่มไหม น- น่าจะขึ้นเลยแหละ นี่ไงขึ้นไปแล้วครับ หนึ่งพันหกร้อย เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เหลืออีกประมาณสองร้อยแต้มนะครับก็จะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งเลยนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอยากให้เล่นแผนไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ